พี่เต๋าสมชายลุยเองช่วยพระอาร์ตพศุตม์ถือของบิณฑบาตครั้งแรกค่ะ ถ้าพูดถึงนักแสดงหน้าเข้มรวยเสน่ห์ต้องยกให้กับหนุ่มอาร์ตพศุตม์ค่ะ ที่ขณะนี้บวชเป็นพระไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยได้ฉายาทางธรรมว่าจารุธรรมโม ซึ่งแปลว่าผู้มีธรรมดุจทองคำทั้งนี้ได้ทำหน้าที่บิณฑบาตครั้งแรก โดยมีนักแสดงรุ่นพี่อย่างเต๋าสมชายทำหน้าที่เป็นเด็กวัด ช่วยถือย่ามและถือของนั่นเองค่ะ ในอินสตาแกรมของอาร์ตพศุตม์แฟนคลับได้เผยแพร่คลิปขณะที่พระจารุธรรมโม หรือว่าพระอาร์ตพศุตม์ได้ออกบิณฑบาตครั้งแรก โดยมีเหล่าเด็กวัดหล่อเหลากันทุกคนค่ะ โดยหนึ่งในนั้นก็เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่เรียกได้ว่ามีเขาที่ไหน รับรองว่าอุ่นใจแน่นอน นั่นก็คือเต๋าสมชายนั่นเองค่ะ โดยทำหน้าที่ช่วยถือย่ามและของบิณฑบาตในครั้งนี้ด้วย แล้วลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ